สิบสาม Checklist สินทรัพย์ดิจิทัลของคุณ ห่างไกลจากแฮกเกอร์ตัวแสบ เป็นยังไงกันบ้างคะ เหนื่อยกันหรือยังคะเพื่อนๆ กับระบบความปลอดภัยที่เราเนี่ยสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเองกับทรัพย์สินดิจิทัลเงินล้านของคุณ เวลาที่เราท่องเว็บท่องแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ มักจะมี pop-up ขึ้นมาเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราเนี่ยกดยืนยันนะคะว่าจะให้ระบบเนี่ยจดจำ user แล้วก็ password ของของเราเนี่ยเอาไว้ในเว็บเบราว์เซอร์หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ Facebook ไอ จี YouTube เนี่ยนะคะก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ แต่ถ้าในโลกของคริปโตแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้ระบบเนี่ยมันจดจำ user password ของเรานะคะ เราควรจะล็อกอินเข้าไปใหม่ทุกครั้งค่ะ อย่าให้ระบบมันจำ password ของเรานะคะ checklist ข้อที่ แปด เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณที่ใช้งานคริปโตควรจะแยกออกจากกันกับการใช้งานเรื่องอื่นๆ และไม่ควรใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนเป็นอันขาดนะคะ โดยเฉพาะ Windows โอ เอส แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ ควรใช้ Windows ของแท้เท่านั้นนะคะ เพราะซอฟต์แวร์แท้เนี่ยนะคะ จะมีการอัปเดตความปลอดภัยอยู่ตลอดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันฟรีๆมา เช่นแอปแต่งรูป แอปแต่งภาพสวยนะคะ มักจะมีโฆษณา pop-up ขึ้นมาเพียบเลย นั่นแหละค่ะ มันจะมีมัลแวร์เนี่ยติดมาด้วย เพราะว่าคุณเนี่ยใช้ของฟรีนะคะ มันเลยขอแถมเข้ามาหน่อย คุณควรจะมีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแล้วก็อัปเดตสม่ำเสมอค่ะ ไม่ควรดาวน์โหลดโปรแกรมแปลกๆ ไม่ควรเข้าเว็บไซต์แปลกๆ เช่น พวกดูหนังเถื่อน เว็บพนัน หรือว่าพวกเว็บ สิบแปด บวก มีไวรัสเพียบเลยค่ะ ไม่ลงโปรแกรมประเภทสื่อสารได้ เอ๊ะ ประเภทสื่อสารได้คืออะไรคะ มันก็คือโปรแกรมที่คุยกับโลกภายนอกได้ เช่น รีโมททางไกล TeamViewer Skype หรือว่า AnyDesk คือการเข้าถึงคอมพิวเตอร์และเครือข่ายจากระยะทางไกล ใครก็ได้สามารถเข้ามาทำอะไรก็ได้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ โปรแกรม Line on พี ซี ค่ะ คือการติดตั้ง Line ในเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นช่องทางที่ทำให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาเจาะระบบแล้วก็แฮกเกอร์ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแม้ว่าคุณจะปิดเครื่องอยู่ก็ตาม ดังนั้นนะคะ ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณติดตั้งโปรแกรมพวกนี้ แล้วใช้ร่วมกับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ และควรอัปเดต Windows Security ตลอดเวลาด้วย สิบ ค่ะ เป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องควรระวังเลยนะคะ ก็คือเวลาที่เรา install แอปอะไรก็แล้วแต่เข้ามานะคะ มักจะมี pop up ค่ะขึ้นมานะคะว่าถามเราค่ะว่าเราเนี่ยอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลรูปภาพทั้งหมดในเครื่องของเราไหม หรือว่าข้อมูลรูปภาพใน Facebook ของเรา นี่ก็ไม่ควรลงเด็ดขาดนะคะ หรือว่าควรพึงระวังเอาไว้ค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เวลาที่เราเข้าไปในเว็บไซต์ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เราเช็ค ยู อาร์ แอล address ให้ตรงด้วยนะคะ และควรจะเป็น เอช ที ที พี เอส colon slash slash ข้อที่ สิบสอง กันแล้วนะคะ ในโลกของ DeFi หรือว่า Decentralized Finance นะคะ คือการเงินไร้ศูนย์กลางนั่นเอง แสดงว่าเราเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโลกของ Cryptocurrency นะคะ มันก็คือสกุลเงินเข้ารหัส ความหมายก็คือเราเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะ ดังนั้นไม่มีนโยบายขอ password ขอ seed phrase ผ่านทางแชท อีเมล call หรือว่า เอส เอ็ม เอส เด็ดขาดนะคะ ซึ่งมันอาจจะมาในรูปแบบ
You got Bitcoin Award. You got Bitcoin Award. You got Bitcoin Award.
คุณได้รางวัลบิตคอยน์เย้
Please confirm your identity. Please register user password.
กรุณายืนยันตัวตน กรุณาลงทะเบียน User Password ช้าก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ข้อมูลยืนยันตัวตน Username Password กับแฮกเกอร์ตัวแสบนี้เด็ดขาดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แทนที่เราเนี่ยหวังว่าจะได้ของฟรีนะคะ กลับกลายเป็นว่า Digital Asset ที่เราเก็บสะสมมาทั้งหมดนะคะ ก็จะหายไปทั้งหมดเลยค่ะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ checklist ข้อที่ สิบสอง ค่ะ คือการที่เวลาที่เราเข้าไปทำธุรกรรมใดๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเช่น ซื้อขายแลกเปลี่ยนโอนระหว่างบัญชีนะคะ จะต้องมีการตั้งค่า two factor authent เสมอเลยนะคะ คือการยืนยัน สอง ขั้นตอนนั่นเองนะคะ และก็เปิด alert นะคะ หรือว่าการแจ้งเตือนตลอด เช่นเวลาที่หยกเนี่ยจะทำการซื้อขายโอนเงินที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ หยกเนี่ยได้ตั้งค่านะคะ ให้มีการ confirm หลายขั้นตอนนะคะ confirm ผ่านอะไรบ้าง confirm ผ่านอีเมลหนึ่งละ confirm ผ่าน เอส เอ็ม เอส กับเบอร์มือถือที่เราติดตั้งไว้ สอง แล้วนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าเราตั้งค่าความปลอดภัยสูงขึ้นไปอีกนะคะ เราจะ confirm ด้วย Google Authent อีกเป็น สาม ค่ะ ดังนั้นนะคะก็ เราก็จะมีการยืนยันหลายขั้นตอนก่อนที่เราจะโอนเงิน เราไม่ควรตั้งค่าให้มันสามารถกดปึ้งแล้วทำการโอนไปได้เลยนะคะ การทำธุรกรรมทางการเงินของคุณนะคะ ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ อัปเดตในช่อง Money Fin รวมทุกเรื่องที่ต้องห้ามพลาดสำหรับการเดินทางไปสู่ศตวรรษหน้า อัปเดตความรู้ทางด้านการเงิน การลงทุน ในยุคดิจิทัลและเว็บ สามจุดศูนย์ กับ Money Fin Channel และพบใหม่กันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ